นานเท่าไร จะอยากดีมีจนฟ้ายังสนใจ จะอยากดีมีจนฟ้ายังสนใจ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับพี่แจ้นะครับมือกีตาร์ของผมหน่อยนะฮะก็โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
คุณได้เสียงปรบมือมากกว่าผมอีกอะ ครับพี่แจ้
เชื่อว่า
ครับทำไมครับพี่
คนเราที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ มันเชื่อมโยงกันหมดฮะ
ครับ
ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน เราก็ตั้งใจทำสิ่งที่เราเชื่อ
ครับ
แล้วสักวันเราก็จะเห็นว่าประเทศของเราก็จะนำไปสู่การปฏิรูปใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะฮะแล้วเราก็ทำในความเชื่อเชื่อมั่นในความเชื่อเชื่อมั่นในความเชื่อที่เราเชื่ออย่างนั้นแล้วก็เราก็ยังมุ่งมั่นต่อไปนะครับเราก็
ครับผม
สู้ตามหลังผู้ใหญ่บ้านตามลุงกำนันนะฮะเดินตาม นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ที่เสียสละนะฮะเสียสละแรงกายแรงเงินทุกอย่างมาต่อสู้ตรงนี้แล้วก็ตอนนี้ทุกวันนี้เรียกว่าอันตรายนะ
ใช่ครับที่เมื่อกี้นี้ผมรู้สึกอินมันก็เหมือนแบบ
ครับ
จริงๆเราก็โดนไปใส่ร้ายป้ายสีมาเยอะนะ
ครับใช่ฮะ
ถ้าลองทบทวนดูมันก็ เกือบทุกเรื่องเลยครับ
จริงๆพี่น้องถ้าเล่น Facebook นะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่กดไลค์เพจ ทั้งของรัฐบาล เพจของเสื้อแดงนะฮะผมก็กดไลค์ไว้เยอะมากนะฮะจนหลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะนี่เป็นเสื้อแดงหรือเปล่าผมกดไลค์ทุกเพจเลย ผมอันนี้ไม่ขอเอ่ยชื่อนะแต่ผมกดไลค์ทุกเพจเลยแล้วก็จะเห็นว่า ในแต่ละวันเนี่ยเพจของกปปส.เพจที่ support อภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะเสนอข่าวในข้อมูลเดียวกันนะฮะออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าฝั่งเสื้อแดงเขาก็จะเอาข่าวเนี้ยมานำเสนอเหมือนกันแต่ว่าบิดเบือนข้อมูลออกไปแล้วก็โจมตีฝั่งของกปปส.เราเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับก็ ฝั่งเสื้อแดงบอกว่า เอ้ยกู้เงิน2 ล้านล้านบาทไม่ผ่าน แล้วประเทศเราจะต้อง รับไม่ได้เพราะว่าเราต้องเป็นหนี้อีก50 ปีอย่างงู้นอย่างนี้ แทนที่จะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่จะไปเชื่อมต่อประเทศนู้นประเทศนี้ ทำไมรับไม่ได้แต่ที่ตอนสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกู้กี่ล้านล้านบาทก็ว่าไปซึ่งจริงๆแล้วสมัยของนายกอภิสิทธิ์เนี่ยกู้ไม่ถึง 1.1 ล้านล้านบาทนะผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วมีถึงแค่8 แสนล้านบาทเท่านั้นนะครับไม่ใช่1กว่าล้านล้านบาทซึ่งนี่เขาก็บิดเบือนละและที่สำคัญเนี่ยอย่างการกู้เงินมา2 ล้านล้านบาทที่เขาจะกู้มาเนี่ยนะครับ เขาก็อ้างว่าเขาจะมาพัฒนาประเทศเราต้องมีรถไฟความเร็วสูงซึ่งหลายๆท่านวิทยากรหลายท่านที่ขึ้นมาก็ให้ความรู้แล้วว่าเฮ้ยเอาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ค่ารถค่าอะไรก็แพงเท่าเครื่องบินอย่างนี้แล้วแถมเส้นทางก็ไม่ได้ไปเชื่อมกับเมืองนอกเขา เราก็ถึงแค่ หัวหิน ถึงแค่โคราชอย่างเงี้ยฮะแล้วถามว่าสมมติต้องขึ้นที 1,500 บาทอย่างเงี้ย เราจะมีปัญญาไปขึ้นไหมขึ้นเครื่องบินดีกว่าไหมอันนี้นี่ผมไม่ได้ว่าพี่น้องหรือว่าทุกคนจะมีปัญญาไปขึ้นหรือเปล่าแต่หมายถึงว่า ถ้าต้องเดินค่าโดยสารเนี่ย1,500 บาทเนี่ย ขึ้นเครื่องบินได้นะ ถูกไหมฮะอันนี้ก็ เราก็ต้องคัดค้านเพราะว่าแน่นอนว่าการที่เขาจะนำงบประมาณนี้มาเขาก็ต้องมีการโกงกินกันอีกแน่นอนนะฮะเอาละครับก็นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมยกมานำเสนอนะฮะ เอาละจริงๆผมจะเข้าเพลงแต่ว่า <laughs> พูดมาเกินไปนิดนึงจริงๆอยากจะร้องเพลง ได้ครับก็มีเพลงที่เราต้อง ผมก็ร้องเพลงนี้มาตั้งนานแล้วนะครับก็เป็นเพลงที่มือกีตาร์ผมแต่งไว้เองเหมือนกันนะฮะก็ตั้งแต่สมัยคัดค้านพรบโทษกรรมนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคัดค้านความผิดครับคืนความดีให้ประเทศไทยครับ ก็มอบให้กับทุกคนนะฮะเป็นการเขียนขึ้นมาเพื่อ ระบายความรู้สึกในใจว่า เราควรจะคัดค้านสิ่งที่ผิดนะฮะ แล้วก็มอบความดีให้กับประเทศไทยฮะ ใจเราไม่เท่ากัน ความต้องการที่ไม่ทำร้ายใคร ประชาชน ก็พ้นทางประชาธิปไตย ความเป็นธรรมจะอยู่ข้างใคร เมื่อความต้องการออกจากหัวใจ ไม่มีอาวุธอื่นใด เกินกว่าเหตุผลของเส้นชัยในอุดมการณ์ คัดค้านความผิด สิ่งหนึ่งที่สังคมต้องการเรียกร้องจากคนผิด ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย โอ้ คัดค้านความผิด สิ่งหนึ่งที่สังคมต้องการเรียกร้องจากคนผิด ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย โอ้ ไม่มีอาวุธอื่นใด เกินกว่าเหตุผลของเส้นชัยในอุดมการณ์ คัดค้านความผิด สิ่งหนึ่งที่สังคมต้องการเรียกร้องจากคนผิด ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย อีกรอบ คัดค้านความผิด สิ่งหนึ่งที่สังคมต้องการเรียกร้องจากคนผิด ยอมคืนความดีให้ประเทศไทย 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 ยอมคืนความดีให้ ประเทศไทย ครับก็ คัดค้านความผิดนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณฮะ มีเสียงปรบมือแบบปอบแปะปอบแปะนะพี่น้องหลับกันแล้วใช่ไหมฮะพี่น้องหลับกันหรือยังครับ ยังครับงั้นผมขอร้องเพลงที่พี่น้อง รู้จักหน่อยดีกว่าน่าจะร้องตามได้เนาะ ครับเพลงนี้ก็ บางครั้งก็มีพี่น้องขอมาบนเวทีนะฮะผมก็เล่นให้บางครั้งก็อาจจะไม่ได้เล่นให้นะครับก็แล้วแต่เวลาที่ผมได้รับมานะตรงนี้นะครับเอาละครับเพลงนี้ก็ชื่อเพลงว่า ตลอดเวลานะครับรู้จักไหมฮะปรบมือแสดงว่ารู้จักช่วยผมร้องนะฮะโอเคครับเยี่ยมมากครับ อะไรนะครับ ไม่ได้ยินนะ ใช่ครับใช่ครับผมแน่นอนครับแน่นอนก็ของ งั้นเดี๋ยวร้องตามผมเลยนะฮะโอเคฮะจัดมาครับ กล่อมพี่น้องพอดีเลย พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคน สับสนหลายความ บางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย ตาดาดาดา ปาดาดาปาดาดาปาดาดา ปาดาปาปาปาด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 า ดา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  ช่วยผมร้องนะฮะ อ้าว ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา อะไร พักกายพักใจ หลับตา ฝันดี รักเอ่ยรักที เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตา ฝันดี รักเอ่ยรักที เข้าใจถึงกันสโล ตาดาดา ตาดาดาปาดาดาปาดาดา ปาดาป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 าดาดาดา ตาดาดาดา อ้าวขอท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก พร้อมไหมพร้อมไหม หนึ่งสองอ้าว ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ขอได้เสียงหน่อยจนชั่ว อีกหอยหัก อยากได้ยินอยากให้เธอ เคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา อ่ะพักกายพักใจแล้วเอามา พักกายพักใจ หลับตา ฝันดี รักเอ่ยรักที เข้าใจถึงกัน พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที เข้าใจถึงกันพักกายพักใจ หลับตาฝันดีอ้าวรักเอ่ยรักที่เข้าใจถึงกัน เอาใครร้องตามขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหนี่แหละฮะนี่ขนาดว่าอยู่กันแบบว่า หลับกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับยังมีเสียงร้องตามมาแสดงว่าเพลงนี้ถูกใจนะฮะ <laughs> ถ้าเล่นเพลงที่ทุกคนรู้จักอย่างนี้นี่ ถ้าผมเล่นทะเลใจจะร้องตามผมไหมฮะ เอาร้องตามทะเลใจได้ไหมครับพี่ครับร้องตามครับนี่วันนี้จัดเต็มนะเพื่อพี่น้องเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าอยู่เป็นเพื่อนกันเนาะนะฮะพี่น้องเวลานี้ยังอยู่ผมก็อยู่เป็นเพื่อนพี่น้องนี่แหละฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูเนื้อนิดหน่อยนะฮะเพลงนี้ไม่ได้ร้องประจำแต่ว่าก็ อยากจะให้จริงๆผมอยากได้ยินเสียงพี่น้องร้องเพลงร่วมกันมากกว่านะครับก็เลยจัดเพลงที่พี่น้องพอจะร้องได้บ้างนะครับจริงๆมันเป็นความสุขแล้วก็ความโรคจิตของผมอย่างหนึ่งนะฮะ สำหรับการเป็นนักร้องเนี่ย ผมบอกตรงๆนะผมร้องเพลงอาชีพมาเนี่ยก็ น่าจะเกิน 6-7 ปีแล้วก็ อันนี้พูดตรงๆนะครับไม่ได้ยอพี่น้องนะฮะไม่มีเวทีไหนที่ทำให้ผมมีความสุขและสนุกได้เท่ากับเวทีชุมนุมที่กปปส.ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ราชดำเนินแล้วนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าร้องเพลงที่พี่น้องรู้จักพี่น้องก็ร้องตามหรือว่าถ้าผมขอเสียงพี่น้องก็ให้เสียงผมตลอดขอเสียงนกหวีดพี่น้องก็ให้เสียงนกหวีดตลอดนี่เป็นกำลังใจให้กับนักร้องนักดนตรีนะครับก็แลกกันผมมามอบกำลังใจมอบเสียงเพลงให้กับพี่น้องอ่ะไม่พูดมาก <laughs> ทะเลใจครับพี่น้องครับ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อการตาระปะปา ปา ปารา ปาราปะปา ปา ปารา เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกันอ้าวคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจปาดาปะปา ปา ปาดา ปาดาปะปา ปา ปาดา ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมายใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพร่ำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุขปาดาปะปา ปา ปาดา ปาดาปะปา ปา ปาดาสโลตา ปาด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 า ตาดาดาปะปาตาตาตาปะปะปาตาปะตาตาดาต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 าดาตาตา ตาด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 าปะตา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  ตาตาตาคืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝันคืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจปาดาตาตา ตา ตาตา ตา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  ตา ตาตาสุดท้ายแม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล ปาดาตาตา ตาตาดา ปาดาตาตา ตา ตาดา ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอ้โหนี่ ทั้งนี้เดี๋ยววันหลังผมขึ้นมาจัดเพลงคาราบาวกับพี่ปูพงษ์สิทธิ์ให้อีกได้ไหมฮะ ดีดีใช่ไหมครับดีเดี๋ยววันหลังจัดให้นะครับก็ เป่านกหวีดดังมาก <laughs> แสดงว่าคราวหน้าเราต้องมาคาราบาวกับ พี่ปูพงษ์สิทธิ์มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวจัดให้ อีกเพลงนึงดีไหมครับพี่
ครับผม
แม่สายเลยฮะอ๋อแม่สายเลยใช่ไหมครับเดี๋ยววันหลังจัดให้นะฮะได้นะครับ ครับ เดี๋ยววันหลังจัดให้นะที่ขอมา ขออีกสักเพลงแล้วกันนะฮะให้กับพี่น้องนะครับจังหวะเร็วขึ้นมาหน่อยนะ เพลงนี้เป็นมอบให้เป็นรางวัลแด่พี่น้องทุกคนที่มีความฝันนะฮะเพลงนี้หลายๆวงน่าจะเล่นบ่อยแล้วนะครับแต่วงเราก็สลับมานะครับเพลงนี้พี่น้องร้องได้อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่น้องรู้จักเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันไหมครับ เงียบ <laughs> รู้จักไหมครับ นะครับงั้นเดี๋ยวช่วยผมร้องเพลงนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวคาราบาวเดี๋ยวเราจัดให้นะครับวันหลังมีแน่นอนนะฮะ อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกวัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างกันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์ โอ้ พร้อมกัน1 2 3ไปบนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าจะครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อนนะ จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้นิรันดร์
มีดวงตะวัน
ส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับก็ขยับจังหวะกันขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ก็ให้พี่น้องนะพี่น้องนะครับสู้ต่อไปนะครับสู้ๆนะครับ สู้นะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับก็ถ้าพี่น้องยังอยู่ผมก็ยังอยู่นะฮะเราอยู่ด้วยกันจนกว่าเราจะได้ชัยชนะเนาะ นะฮะก็อยู่คอยเติมเต็มกันให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเขาไม่ได้เรียกว่าการช่วยเหลือกันแต่เขาเรียกว่าเกื้อกูลนะนี่เรียกว่าการเกื้อกูลกันเราคอยช่วยเหลือกันตลอดนะครับ เหลืออีกเพลงหนึ่งเหรอครับหรือเปล่าฮะ อ๋ออีกเหลือเพลงหนึ่งใช่ไหมฮะอ่ะโอเคครับเพลงหนึ่งใช่ อ๋อผมต้องลงแล้วเหรอครับอันนี้ผมต้องลงแล้วเหรอครับเนี่ย อ้าว ตายแล้วอยากร้องเพลงต่อจังเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะฮะ <laughs> หมดเลยครับโอเคหมดแล้วฮะหมดแล้วครับเอาละครับพี่น้องครับก็ ผมเอง ก็พี่น้องอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาบ้างแต่ถ้าไม่คุ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เคยเห็นหน้าเลยใช่ไหมฮะ <laughs> แต่มาเต้นทุกคืนเลยนะฮะ <laughs> เอาละครับก็ อาจจะไม่มีอะไรจะฝากไว้มากมายก็เพียงแต่ว่า เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วผมก็ ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าพวกเราราชดำเนินอะคูสติกพวกเราทั้ง3คนเนี่ยนะครับก็จะอยู่กับพี่น้องไปจนกว่าเราจะได้ฉลองชัยชนะร่วมกันครับพี่น้องครับสู้ไม่สู้ครับ สู้ไม่สู้ครับ
สู้
อ้าวขอเสียงหน่อยขอเสียงมาสู้หน่อยได้ไหมครับ
สู
เอาละครับสำหรับวันนี้พวกเราราชดำเนินอะคูสติกต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
้ ขอบคุณน้องเบลและวงราชดำเนินอะคูสติกนะครับแล้วก็พบกันได้เพราะวันนี้วันศุกร์แล้วนี่บ่าย 3 โมง วันนี้ใช่ไหมเพราะข้ามวันมาแล้วนะฮะวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนะครับประมาณบ่าย 3 โมงที่หน้าหอศิลปะวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะครับจำง่ายๆหลังเวทีปทุมวันของเรานะครับก็จะพบกับวงหลายๆวงรวมกระทั่งถึงราชดำเนินอะคูสติกกันได้สาวๆตามไปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นการ